สวัสดีครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวคันและรอกนะครับ พอดีลูกค้าถามกันเข้ามาใน ชุดตีเหยื่อปลอม ชุดตีเหยื่อปลอมนะครับ ในงบราคาไม่เกิน 1,500 บาทนะฮะเป็นชุด spinning เราก็เลยจะจัดชุดให้นะครับ ตอนนี้ทางร้านได้จัดใหม่ของยังเต็มหมดเลย คุณไม้ก็กำลังจัดของ ในชุด 1,500 บาท ไม่เกินนี้พร้อมจัดส่งนะ เดี๋ยวจะให้คุณไม้จัดให้เลย ถ่ายกันให้เห็นๆ เพราะว่าคุณไม้บอกว่า เดี๋ยวจะจัดชุดให้ เอาเป็นชุดอะไรดีคุณไม้ เอาแบบสเปคโอเคเลยที่เทรนกำลังมาเลย นะ อ๋อ UL ก็ได้แล้วก็เอาเวท 87 ตีช่อนด้วยอ่ะนะด้วยเขาเรียกว่าอะไรฤดูกาลนี้ บางคนเขาไปตีช่อน ตกกระสูบ ตีกระพงได้เลยนะ เขาเรียกอะไรเคาะกระดี ตีปักนะ ได้หมดเลย เอาละเดี๋ยวเราจะมาจัดเซตกันนะฮะ พอดีลูกค้ามาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง มาเรามาต่อลูกค้ากลับกันแล้วครับ สรุปว่า คันตีเหยื่อปลอมที่คุณไม้กำลังจะเซตให้อ่ะ ก็มีเบอร์1,000กับ 2,000 ในงบราคาไม่เกิน 1,500 บาทพร้อมจัดส่งนะ คันจะเป็นคันอะไร ตอนนี้คือรอกชิมาโน่ตระกูล FX นะ มีเบอร์1,000กับเบอร์ 2,000 เป็น spinning นะครับ bait ไม่มีนะครับ ตอนนี้เราจัดโปรให้ในไม่เกิน 1,500 บาท มีทอนดีกว่า 1,500 บาทมีทอนราคาท้ายคลิป อ่ะ ไปดูคันกันดีกว่า ไปดูคันกัน คันก็เพิ่งลงมาใหม่ เมื่อกี้บอกกันว่าเป็นเวท UL ใช่ไหม เราเอางี้ดีกว่า
ปลาช้อนด้วย
อ่ะ มีทั้ง UL แล้วก็ตีปลาช่อนด้วยนะฮะ เป็นคัน Bison บอกเลย Bison S2 ในงบขนาดนี้ไม่เกิน 1,500 พร้อมจัดส่งอ่ะ เอาไปจัดไปเลย
มีสามเปิดสามไว้ด้วย
มี3เวท 3-8 8-17 แล้วก็ อะไร 10-20 spinning นะครับ spinning อย่างเดียวนะ ไป
ก็ลอก
เราไปดูกัน รอกมีกี่เบอร์ครับไม้
ลอกมีสามเบอร์
รอกมีให้3เบอร์
เลือกเบอร์ได้ครับราคาเท่ากันครับ
เอาให้อย่างละ5ชุดนะ ให้อย่างละ5ชุดนะครับ อ่ะ จัดเดี๋ยวคุณไม้เอาเบอร์ 2,500 ใช่ไหม
5
2,500 เอาไปเลย UL เอาเบอร์พันนะฮะ อ้าวสมน้ำสมเนื้อเลย ผมเพิ่งรู้ว่าคัน Bison S2 มีเวท 3-8 น่าจะเป็นตัวใหม่ล่าสุด เวทใหม่ล่าสุดนะครับ 3-8 นะ ประกบเบอร์ Shimano FX เบอร์พันนะครับ สายสั่งเองนะ สายไม่เกี่ยวนะ แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มสุดๆแล้วนะครับ บอกกันเลยดีกว่าชุดนี้ 1,490 บาทนะฮะ 1,500 ไม่ขาย 1,500 ไม่ขาย 1,490 บาท ในคัน Bison S2 เวท 3-8 ประกบคู่กับรอก Shimano FX เบอร์พันชอบก็ capture มาเลยนี่เบอร์พัน เดี๋ยว ตึ๊บ ไหลมาให้ดูเบอร์พันนี่ เซตนี้เป็นเวท 3-8 เวท UL นะ ใครชอบ ไปเล่นอะไรดีอะกระสูบจริงๆช่อนก็ได้นะเวท UL เหลือๆเล่นได้ครับ 3-8 นะครับ ตัวนี้นะ 1,490 บาท เวทต่อไปไปดูกัน 8-17 ประกบคู่กับรอก FX เบอร์ 2,000 นะฮะ 8-17 ประกบคู่ กับคัน อ่ะเวทนี่คือคันนะ คัน 8-17 แล้วก็ตัวรอกเป็น FX เบอร์ 2,000 เบอร์ 2,000 อ่ะ มาดูข้างกล่อง เบอร์ 2,000 รอบอยู่ที่ 5.0 รับน้ำหนักอยู่ 4 กิโล น้ำหนักรอกอยู่ที่ 250 กรัม ลูกปืน2+1 นะฮะ ตัวนี้ก็ จะเป็น เอาใส่หน้าตัด 0.25 ได้ 120 เมตรนะ เมื่อกี้เบอร์ 2,000 เดี๋ยวมาดูเบอร์พัน เบอร์พันตรงนี้นะครับ นะ น้ำหนัก 205 กรัม รอบ 5.0 รับน้ำหนักเบรกได้ 3 กิโลนะครับ ลูกปืน2+1 เท่ากันนะครับ ตัวนี้หน้าตัด 0.25 ใส่ได้ 90 เมตรสำหรับเบอร์พันนี่เวท UL เบอร์ 2,000 ประกบคู่กับเวท 8-17 เอาไว้ตีปลาช่อน กระพงน้ำเช้านะ ใช่ไหมคุณไม้ นะ ตัวนี้คือเวท 8-17 คัน Bison S2 นะครับ ประกบคู่กับรอก FX 2000 เอาไปเลยราคานี้ 1,490 บาทนะ รวมจัดส่งด้วย ราคานี้รวมจัดส่งนะ สนใจทักมาให้เพียงละ 5 ชุด เบอร์ละ 5 ชุดนะ FX 1000 UL ให้ 5 ชุด FX เบอร์ 2,000 ให้ 5 ชุด แล้วก็ FX 2005 XG ด้วยนะ XG นี่ขึ้นมารอบ 6 เลยใช่ไหม XG นะ 2005 XG คุณไม้เขาจะใส่กับคัน 10 20 10 20 นี่ไปเล่นชะโดก็ได้นะ ตอนนี้เล่นชะโดได้มาดู รอบ HG อยู่ที่ 6.2 นะครับ แรงเบรก นะ4กิโลน้ำหนักรอกอยู่ที่250กรัม หน้าตัด 0.25 ได้160เมตรนะฮะลูกปืน2+1อ่ะ คุณไม้ก็ประกบให้ กับเวท 10-20 เวท 3-8 นี่ก็ทราบกันอยู่นะฮะว่าเป็นเวท UL 8-17 เอาไว้ตีช่อนกระพงนะได้ 10-20 เอาเข้าเขื่อนตีชะโด งานหนักครับ นี่ครับ ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากนะ FX เบอร์ 2005 HG ตัวนี้นะครับ สปูลถือว่าจุสายได้เยอะนะฮะ เบอร์ 2005 HG นะ ตัวนี้ก็ 1,490 บาท พร้อมจัดส่งนะครับ เราให้อย่างละ 5 ชุดนะ เบอร์ 1,000 5 ชุด เบอร์ 2,000 5 ชุด แล้วก็เบอร์ 2,500 5 ชุดนะฮะ ชุดละ 1,490 บาท พร้อมจัดส่งนะครับ มีแค่นี้นะ หมดแล้วหมดเลย อย่ามาร้องไห้ถามหานะ มีอะไรอีก จบเลยใช่ไหม มีแค่นี้รีวิวเร็วๆเลย เอามาดูคัน นะ เดี๋ยวนะ เอาเบอร์ 10-20 10-20 นะ 10-20 ตัวนี้นะ คุณไม้ไปขายของแล้วครับ นี่ตัวนี้ กล้องอาจจะไม่ใช่นะครับ 10-20 นะครับ ดูครับคันตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดปี 2020 นะครับ Bison S2 ประกบคู่กับรอก FX เบอร์ 2000 นะฮะ นี่ เวทเหนียวใช่ไหมคุณไม้ คันตัวนี้มันจะเป็นคันระยะ6ฟุต6นะฮะ6ฟุต6นะ นี่ครับ 10-20 6ฟุต6รอกเบอร์ FX 2005 HG รอบตัวนี้อยู่ที่ 6.2 นะฮะ เดี๋ยวต่อมาด้วยคันตัวนี้ครับ6ฟุต6 8-17 นะฮะ รหัสตามนี้นะครับ เป็นคันท่อนเดียวนะครับ นี่นะ เดี๋ยวให้คุณโบช่วยถือนะครับ นี่เป็น spinning model นะฮะ รอกก็จะเป็นรอกเบอร์ 2,000 รอบอยู่ที่ 5.0 นะ 5.0 2,000 นี่ดูตามนี้ แคปเลยแคปเลย ชุดนี้ 1,490 บาท พร้อมจัดส่งนะครับ ฟรีจัดส่งนะครับ ชุดนี้อ่ะ แคปเลยนะครับ ถ้าจะเอาชุดนี้แคปมาสอบถามเข้ามาทาง ID Line ได้หรือว่าเพจร้านได้นะครับ อ่ะ วางก่อน เดี๋ยวมาชุด 2,500 ชอบชุดไหนมา capture เลย นะ ตัวนี้ชุดนี้ 10 20 กับรอกเบอร์ 2005 HG นะฮะ ระยะคันอยู่ที่6ฟุต6 ตัวนี้ HG นะ 10 20 งัดชโดได้นะฮะ FX 2005 HG ราคาอยู่ที่ 1,490 บาท ฟรีค่าจัดส่งนะฮะ มาเลย นี่หนึ่งท่อนเป็นคันหนึ่งท่อน เวท 10 20 แคปมาถามมาจัดส่งให้ฟรีนะครับ โปรโมชั่นนี้ให้ชุดละ ให้อย่างละ 5 ชุดนะ 5 ชุด หมดแล้วหมดเลย อย่ามาร้องไห้ถามหา เอ้ยอันนี้
นี่นู่นอันนู้น
87 ต่อมาเป็น เวทเนี้ยจะขายดีเลย เพราะฤดูกาลนี้ฝนตก น้ำมา กระสูบมานะฮะ6ฟุต6 6ฟุต6นะครับ 1 ท่อน เวท3-8 ประกบคู่กับรอก FX 1000 Shimano นะครับ FX 1000 ตัวนี้เป็น spinning 1 ท่อนนะครับ6ฟุต6นะ ดูลอกดูรอก รอกนะ ลื่นอ่ะ2บวก1นี่ถือว่าโอเคเลยนะ ตีเหยื่อปลอม สบายสบาย เบรกเหลือๆกับ UL 3 กิโลนะฮะ รอบ 5.0 นะฮะ 1,490 บาท นะ 3 ชุด ชุดละ 5 คัน ชุดละ 5 คัน ชุดละ 5 คัน 1,490 บาท ฟรีค่าจัดส่งไปแล้วครับ ถ้าใครสนใจก็สอบถามข้างล่างได้ เดี๋ยวเราจะทิ้งสนใจสั่งซื้อไว้ข้างล่างข้างล่าง มาตอบกันข้างล่างเลย เซตนี้มีไม่มากนะครับ นานๆจะจัด
มีอย่างละ 5ชุด
ใช่ นานๆจะจัดโปรให้ทีนึงนะฮะ ช่วงนี้เริ่มขายดีแล้วของเต็มร้านจัดร้านใหม่
ลองจัดร้านใหม่
เยอะมากนี่ครับ เอาละไปกันก่อนครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบ อุปกรณ์ตกปลาและตกกุ้ง บ๊ายบาย